ข้าวแต๋นน้ำตาลเยิ้มราดเต็มแผ่นหวานน้อยน้ำตาลมะพร้าวแท้ 100%เพียงห่อละ 60 บาท สั่งเลย
อาฝน
อัปเดต
ค่ะตั้งแต่เป็นนักแสดงอิสระเป็นไงบ้าง ดีค่ะแต่ว่ามันก็เป็นช่วงแบบว่าปรับตัวนิดนึงเพราะว่ามันก็เป็นเพิ่งช่วงแบบเดือนกว่าอะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่
ตัดสินใจออกมา
หลากหลายขึ้นหรือยังไงคะ
คือจริงๆตอนที่อยู่นาดาวค่ะทุกอย่างก็คือ happy มากๆเพราะว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยให้เราทำทุกอย่างได้ทุกช่องอยู่แล้วแบบว่าไม่ได้จำกัดว่าเอ้ยเฉพาะงานนี้งานนี้แล้วเราก็มีโอกาสในการตัดสินใจร่วมกันกับพี่ๆทีมงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่ว่าจริงๆก็อยู่มาแบบ9ปีแล้วอะอยู่ตั้งแต่อยู่มัธยมจนเรียนจบมาแล้วอะเราก็รู้สึกว่าเราโตมากๆแล้วแต่ว่าก็ยังไม่รู้จักตัวเองดีพอก็เลยบอกกับพี่ๆนาดาวว่า ขอคำปรึกษาหน่อย สุดท้ายก็พูดคุยกันแล้วก็บอกว่า ฝนอยากออกมาแบบเรียนรู้อะไรมากขึ้น อยากออกมาแบบค้นหาตัวเองมากขึ้น เพราะว่าเหมือนเราอยู่ใน safe zone นะคะ คือทุกคนแบบดูแลดีมาก โอ้มากอะไรเงี้ย แล้วก็มันมีหลายอย่างให้เรายังไม่ได้ทำ ทำไม่เป็น ยังต้องฝึกอีกมากมากๆเลย ก็งั้นขอออกมาแบบเรียนรู้อะไรใหม่ๆดีกว่าค่ะ
กี่ปีได้แล้ว
ออกมาเอาอยู่มาประมาณ9ปีอะค่ะ นานมาก
พอออกมาแล้วทำให้งานที่เรารับมันโตขึ้นหรือเลือกรับงานที่มัน
คืออาจจะด้วยเหมือน2ปีที่ผ่านมามันเป็นช่วงโควิดก็ไม่ค่อยได้ทำงานอยู่แล้ว แล้วตอนนี้พอกลับมาปุ๊บมันก็มีงานที่หลากหลายขึ้น เพราะว่าเหมือนว่า production ต่างๆเขาก็อั้นกันมานานนะคะว่าอู้งานนู้นงานนี้โปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้เปิดไม่ได้พอเปิดได้ปุ๊บงานมันก็เข้ามาเยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
เลือกยังไงบ้าง
ค่ะ
เลือกยังไงที่จะรับที่อยากทำ
คือปกติ เวลาจะรับงานเนี่ยก็จะต้องขอดูบทก่อน เพราะเราก็ไม่รู้ว่าบทนี้เหมาะกับเราไหมหรือว่าแบบเพื่อนๆร่วมงานเป็นใครบ้างเราก็ดูแบบความเคมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ารู้สึกว่าอุ๊ยน่าตื่นเต้นเราก็รับค่ะ
แต่เหมือนเราต้องตัดสินใจเองมากขึ้นไหมคะจากที่บอกเหมือนเราอยู่ใน safe zone เนอะ
ค่ะ
มีคนตัดสินใจให้อะไร
อะไรกับ
ก็ต้องละเอียดมากขึ้นค่ะเพราะว่าปกติพี่ๆก็คือแบบว่าดูแลละเอียดมากช่วยสแกนบทมาก่อนอ่านบีฟมาให้แต่พอมารับเองปุ๊บเราก็ต้องแบบเช็คเพื่อความมั่นใจก็คือต้องละเอียดขึ้นเพราะว่าไม่ได้แบบว่ามีคนคัดกรองมาให้ก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานที่อยากจะรับฝนวางไว้ยังไงบ้างว่าแบบต้องเป็นในแนวไหนแสดงก็โตโตไปเลยไหมหรือว่าร้องเพลงหรือว่า
ให้หนูไปทำอะไรนะคะ
เออที่
<laughs> ให้หนูไปร้องเพลงเหรอคะ
หนูคิดไว้ว่าเออถ้าเกิดอิสระแล้วมันจะแบบฉันอยากทำอันเนี้ยอะไร
ร้องได้นะคะแต่ว่าฟังได้ไหมก่อน
ก็คือตัดไปเลยร้องเพลง
ไปหาคนฟังลูกไม่ไปหาคนร้อง
ร้องได้แต่ว่าถ้าพี่ทนฟังได้หนูก็จะร้องให้ฟังอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพอมันอิสระแล้วงานที่เข้ามาส่วนมากมันจะเป็นแนวไหน
ก็
ที่เหมาะกับวัยเราตอนนี้
ที่หนูสนใจ
คือมันก็จะ character มันก็จะโตขึ้นด้วยเรื่องตัวเลขเอยอะไรเอยด้วยนะคะเหมือนตัวเลขเอย
ตัวเล็ก
<laughs> มันก็มีงานที่โตขึ้นเข้ามาแล้วก็รู้สึกเป็นโอกาสที่ดีที่เราแบบได้ปรับตัวซึ่งจริงๆมันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันเพราะว่าคนก็จะชินว่าเรามีภาพลักษณ์ประมาณนี้ตลอดเวลาหลายๆปีที่ผ่านมาพอมันต้องก้าวกระโดดอะไรเงี้ยก็จะยังมีคนที่แบบว่ายังไม่เข้าใจหรือยังไม่อินซึ่งนั่นก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องแบบทำให้เขาเชื่อให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
มันต้องปรับโทนเสียงเราด้วยไหมเพราะเสียงเราแบบมีความเป็นเด็กอยู่อะไร
เราก็จะต้องตั้งสติเวลาทำงานว่ารอเรือลอลิงพูดช้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาเราทำงานเราก็จะติดภาษาวัยรุ่นมีคำสร้อยมีคำแสลงซึ่งพอแบบบทเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจริงจังเป็นทางการหรือบางทีต้องเข้ากับพี่ๆรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยเราก็ต้องตั้งสติจูนก่อนทำงานว่าโอเคมัน1 2 3 4เราควรจะทำอะไรอย่าเอาคำที่เราใช้ประจำไปใช้ในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างสรีระหรือเสียงเรามันมีปัญหาอุปสรรคต่อการแบบออกมารับเองแล้วบทมันต้องโตขึ้นหรืออะไร
มีแต่ทักว่าอย่าอ้วนนะอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเข้ากล้องแล้วมันก็จะแบบขยายตัวพี่ๆทีมงานก็จะบอกว่า โควิดเนี่ยอ้วนขึ้นหรือเปล่าบอกไม่อ้วนขึ้นค่ะปลอดภัยหายห่วง
แต่ว่าภาพลักษณ์เราอาจจะดูแบบดูเด็กในสายตาทุกคนตลอดเวลาจะก้าวข้ามตรงนี้ยังไง
ถือว่าเป็นคำชมแล้วกันค่ะว่ายังดูเด็กอยู่ เดี๋ยวดูแก่ขึ้นก็ค่อยรับงานแก่ขึ้นก็ได้
เออแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะในการเรื่องรับงานฝนก็คือแบบพร้อมลุยทุกบทอยู่แล้ว
ทุกวันนี้ก็ยัง happy อยู่ค่ะมีงานใหม่ๆเข้ามาอย่างวันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปทำงานแต่ว่ายังไม่แถลงข่าวอะไรเงี้ยถ้าเกิดได้ดูก็คงตื่นเต้นกันค่ะ
อันอย่างเรื่องความรักล่ะครับเป็นไงบ้างตอนนี้
หัวใจ
ก็มีบ้างอะไรบ้าง <laughs> เรื่องความรักก็มีบ้างอะไรบ้างค่ะ
คือตอนนี้คือโสดก็มีคุยอยู่หรือเป็น
มีแล้ว
status ยังไงคะ
คุยกันอยู่เหรอก็ประมาณนึงอ่ะแบบ รู้จักกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะเปิดไม่เจอหรอกไม่มีอะไรเลยในนั้น ไม่ได้แบบเปิดเผยอะไรค่ะใช่ไม่มีรูปหรือไม่เจอแล้ว
กับรอบนี้มันเป็นยังไงบ้างมันแบบมันโตขึ้นไหมกับมุมมองความรักมันเปลี่ยนไป จากเดิมไหม
<laughs> เปลี่ยนไปไหมเหรอคือเราก็เป็นเราเหมือนเดิมค่ะเราก็มีความรู้สึกมี moment ที่เราชอบเราก็เหมือนไม่ว่าจะมีเขาเรียกไงคะเวลาเรามีคนใหม่เข้ามาอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ไปนั่งเทียบกันว่าครั้งนู้นเป็นยังไงครั้งนี้เป็นยังไงคือเรารู้สึก happy เราก็ happy
กับคนนี้คือคนนอกวงการ
นอกวงการหนูไม่เคยคบคนในวงการเลยหรือต้องลอง
เออ
เอ้ยได้เหรอ
อยากจะเปิดตัวไหมคะ อยากจะเปิดตัวบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้มีแผนว่าแบบอุ๊ยจะแบบเปิดเผยหรือจะไม่เปิดเผยคือรู้สึกว่าไม่ได้ตั้งใจไว้ว่าเฮ้ยเราจะปิดนะหรือแบบเอ้ยเดี๋ยวจะเปิดคือมันแล้วแต่ feel อะค่ะแบบว่าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเรา happy ที่อยากจะ ให้ทุกคนรับรู้เราก็อาจจะแบบมีอะไรให้ดูกันแต่วันนี้เราก็ยังไม่ได้คิดอะไรไว้
เขาพร้อมโดนจับตามองไหม
อะไรนะคะ
เขาพร้อมที่ เผื่อมีใครไปเปิดวาร์ปเขา
ไม่น่าเจอนะน่าจะยาก <laughs> ค่ะ
ทำไมอะคะไม่ได้อยู่ในโซเชียล
ไม่ค่ะแบบว่าไม่ได้ทำงานในวงการอยู่แล้วด้วยก็ มีมนุษย์หลายร้อยล้านคนถ้าทางจะ search กันเหนื่อยเลยนะคะ
จากคนนี้ไปรู้จักกันได้ยังไง
เพื่อนของเพื่อนค่ะ
เป็นพี่ๆเป็นโตกว่าไหมครับหรือว่าแบบรุ่น
อะไร เป็น
ใกล้ๆใกล้ๆมีคำใบ้ให้นะใกล้ๆใกล้ๆใกล้
ใกล้ๆกัน
เดี๋ยวน้องเขินนะบอก
บอกชื่อย่อได้ไหมคะบอกชื่อย่อได้ไหม
ก่อน
บอกชื่อย่อไม่ได้
แล้วอะไรที่เราทำให้เรารู้สึกว่าอ่ะจะคุยกับคนนี้แหละ
คือปกติเวลาหนูจะแบบคุยกับใครอะคือต้องรู้จักกันก่อนจะไม่ชอบให้คนแบบเดินเข้ามาจีบหรือแบบ ไม่รู้จักกันเลยแล้วมาจีบอะไรเงี้ยก็จะไม่คุยมันก็เลยรู้อยู่แล้วว่าเออใครเป็นยังไงแล้วมันค่อยแบบว่าเพิ่มเลเวลกันไปอะไรเงี้ย
ก็คือสเปคเดิมๆตี
เฮ้ยจริงๆไม่ได้ชอบหนุ่มตี๋นะหน้าตาดีก็โอเคหมดแหละ
จบเลยเห็นไหม
เพราะว่ามันไม่เหมือนกันเลยไม่ได้มีสเปคว่าต้องตี๋ต้องอะไรยังไงก็คือ ได้หมด
ตอนนี้ก็ happy แหละเนาะ
ดีค่ะ happy ค่ะ
ทั้งเรื่องงานและความรัก
อะไรคะ
happy ทั้งเรื่องงานและความรัก
แฮปปี้ทั้งเรื่องงานและความรัก
แบบโอเคเรียบร้อย
ค่ะ
เกิน
อ่าเรียบร้อยหนึ่งน
ขอบคุณครับพี่ฝน insert เลย
ขอบคุณค่
าง
ต้องยืน
ะ
ไป